กะสวัสดีเนาะค่ะ มื้อนี้ทุ่งมนอินทรีย์กะจะพาพี่พาน้องมาพบกับ เขาเอิ้นว่าผักสาบผักอีนูนเนาะค่ะ ที่แบบได้มาลงดินนี่ก็ประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วเนาะค่ะ มาเบิ่งอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าการเจริญเติบโตของดีเขาดีบ่ ทั้งในสวนนี่ก็ยังบ่ได้ทันได้รู้เลยว่าวิธีปลูกแบบใดแบบใด เขาก็ไปศึกษามาใหม่เนาะค่ะ ก็ว่าง่ายๆซะ ในการที่ดูแลรักษามันก็จะค่อนข้างที่จะ เขาบอกว่าบางรายก็ปลูกยาก บางรายก็แบบว่าซื้อมาก็ตาย หรือว่าบ่เจริญเติบโต แต่ว่าสวนนี้เริ่มจะเห็นเป็นผลแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยว อันนี้ประมาณ เขาบอกว่าประมาณเดือนหนึ่งนี่จะให้พี่ให้น้องมาเบิ่งต้นนี้สูงมาก เจริญเติบโตมากๆเลย อันนี้เขาบอกว่านี่ขนาดเป็นฤดูแล้งที่เขาปลูก บ่แม่นนะ เขาปลูกเดือนเมษาเนาะ กะแล้งจัดร้อนจัดเนาะ เขาปลูกเนี่ย เขาบอกว่าได้เจอน้ำครั้งเดียวเอง เจอน้ำฝนครั้งเดียวเอง เขาบอกว่าถ้าได้เจอฝนน่ะ เจอน้ำฝนเนี่ยจะพุ่งขึ้นเร็วกว่านี้เนาะ อันนี้ขนาดที่แบบรดแต่รดน้ำสระเนาะ เขาก็ยังแบบ ก็ถือว่าสวย ก็ถือว่าพุ่งนะคะ เดือนหนึ่งเนาะค่ะ จั่งใดก็จะมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งว่า เออ เนี่ย เขาปลูกผักอีนูนอยู่ที่ชำนิเนาะ บุรีรัมย์เนาะ ว่าจะขึ้นคือเขาบ่เนาะค่ะ กะคงจะพักคลิปไว้แค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาให้เบิ่ง อัปเดตเบิ่งว่าเขามีเจริญเติบโตไปแค่ใดเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ